สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเราทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับ มากับพ่ออีกคือเก่า
พิกัด
พิกัดอยู่นาเจ้าของครับผมพ่อทักทายท่านผู้ชมนำแหน่
สวัสดีครับ
คือเก่าล่ะพี่น้องใส่เบ็ด เหยื่อฮวกคือเก่าพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นเหยื่อฮวกล่ะ โดนโดนแหน่ก็จั่งมีเหยื่อเขียดนะครับ เพราะว่าฮวกก็ยังพอหาได้อยู่ครับ แถวนี้ ข้าวดอก็เริ่ม ถอกแล้วล่ะพี่น้อง สิได้เกี่ยวก่อนหมู่แล้วบาดนี้ ข้าวดอก็ได้ มื้อนี้อากาศ สภาพอากาศ สีครึ้มครึ้มแหน่พี่น้อง หว่างหั้นก็ฟ้าร้อง แต่ว่ามื้อแลงจักสิเป็นจั่งใด แต่ว่าน้ำนี่พอดีใส่แรงพี่น้อง เบ็ดเอามาบักหลายเด้อพี่น้อง เอามาเผื่อไว้ซื่อซื่อจักสิใส่เบิดบ่เบิด เพราะว่าไปใส่ยามใดก็เอาไปหลายคุเทื่อ แต่หากใส่บ่เบิด คันพ้อหม้องใส่คือคือจั่งได้ใส่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้มาลองนาเจ้าของ
ลองหลายรอบแล้วล่ะบ่ได้จักเทื่อ น่าจะของ
เนาะ แก้มือแก้แล้วแก้อีก แต่ว่าปลาสวบดีแรงเดะพี่น้อง
โอ้ถือเข้า
แต่บ่กินเบ็ด จักเป็นจั่งใด
ปกติคันเข้าแบบนี้แล้วก็บ่ใส่ล่ะ อันนี้มันเป็นเออ
เข้าซอดเข้าจั่งซี้เนาะ อันนี้นาเจ้าของ
มันเป็น นาเจ้าของก็เลยใส่ซื่อๆคันแม่นนาผู้อื่นเราก็บ่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดกันครับบาดนี้ ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับผม นี่ได้ยินแต่เสียง
ที่จมหมุกบุ
มีหยังวะ
ที่จม
จัก
ใส่ตัวมัน
อู้ อุ้ย โอ้ ตัวงามอยู่ปลาค่อใหม่พี่น้อง
อึบอาบ
นี่ <laughs> แต้มแรกครับผม ตัวงามๆพี่น้องนี่ อืม ปลด ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง ได้ยินแต่เสียง ได้ย่างมาเบิ่งแม่นอีหลี
กำลังได้เศร้าหลัง เอ้าหลุดแล้ว
เอ้าหลุดแล้ว
มาใส่
นี่ มันหมานล่ะพี่น้องแหกหมานครับผม ไปใส่เบ็ดเราต่อครับ เอาพี่น้อง ตัวนี้เหลือบ่ พยายามกลับครับบาดนี้
ยามกลับจังก็ยามเดือดกว่า เออ
ใส่เบ็ดแล้วเราก็ยามกลับ ยามกลับบ่วงหนู โอ้ อั่นใส่หนูเนาะ เอ้าอุ้ย
เอาเอา
อุ้ย อิหยังวะ เอ้า
ดึงเข้าไป
ปลาคอพี่น้อง เอา เอาดึงเลยลากเลยรุ่นนี้ <laughs> พี่น้อง
เออใช้สว้ย
โอ รุ่นเดียวกันครับผม คอไม่ใส่งามๆครับ
โอ้ยสิรุดแล้วตัว
พี่น้อง อ้าว ขออนุญาตเก็บครับผม เบ็ดเหลือซ้ำนี่ละพี่น้อง ยามกลับมาเบ็ดบ่หลายได้แต้มหนึ่ง นะครับ ย่างลัดมาบ่ได้ย่างขึ้นมาทางเก่าพี่น้อง เบ็ดเหลือประมาณ สามสิบนี่ละ ได้สองแต้มครับกับตัวมือเว้นเดี๋ยว ออกมายามพร้อมกันครับ มาพบพ้อกันตอน ยามเบ็ดครับผมบาดนี้ รอบแรกพี่น้อง หลังแรกแหกหมานหลอนไปเรียบร้อย หลังต่อไปครับ มือเว้นนี่ถือไปหลังนี่ครับพุ่นดึงเข้าไปทางในพุ่น ว่าเป็นตัวใหญ่พี่น้อง
กระต่าย
หวกกระต่ายหวกบ่ค่อยแข็งแรงปานใดพี่น้อง ตัวนี้เหลือตัวนี้บ่ทันหลอนจักเทื่อ หึ เขียดโม่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะครับว่าสิได้จักแต้มพี่น้อง รอบแรก ไปครับ
ยังเหลือน้อยเดียว แต่สิติด
พี่น้องเบ็ดหมู
กูบเลย
อุ้ยหมานแล้วครับหมานแล้วบัดนี้ อุ้ยอีหยังต้องผุนเหลืองๆ
เอียน
เอียนอู้เอาพอลงเอาเลย อู้เอียนไงพี่น้อง ปาดโถ อู้
ตาย
ตายบ่ ปาดโถ มึงพ่อยกขึ้นเห็นเห็นโตโซ่เนี่ย บู๊ฟุกแนวใดพี่น้อง ผิดคิวคักๆนี่ ปาดบักไงเลย อุ้ยมุนเอเล่เลยเขา ทึ่งหญ้า
มัน มันมีเขาช่วย
ปาดพี่น้อง เหย่าเลยแหมมันกินเลิกบ่
อือพี่พี่ พี่มันดึงใส่มันขึ้นมาเลย
โอ้ย ถ้าแม่นเอียนมันสิกินเลิกเนาะ พี่น้องปา
เอาว่าได้เลย
ด
ตัดอย่างเดียว
ตัดตัดอย่างเดียวแล้วก็ตายเรียบร้อย เอาพอยกโซ่เบิ่ง นี่โอ้ย คักขนาด
เบิ่ง เบิ่งมันดึงใจมันเข้ามาจน
มาแล้วมาแล้ว มันแปรเบิดเนาะ
จนหลอกอ๋อโอเคขึ้นมากองอยู่พี่
โอ้ เก็บพี่น้องครับ
ไปด้านน้ำขึ้นอีกแน่นอน ยังเก็บเตา
โอ้พี่น้อง เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใหญ่แท้แล้ว
ยังวะ
กำแตก
โอ้ย
กำแตก
พี่น้อง รุ่นใส่ มาตรฐาน มื้อเว้นนี่ก็ได้ไปซ้ำนี่ล่ะ พุดพอ <laughs> กินบ่เลิกครับขออนุญาตเก็บครับผม
ไปทางไหน เสียโจร
โอ้ยกามใหญ่พี่น้อง ลงมาครับพอได้เก็บกับปูไปดองน้ำเนาะพอเนาะ นี่โอ้
ตะกามใหญ่หรือไปกี้กามเลย
ได้กามใหญ่ๆเด้อพี่น้อง จีกาม ใหญ่ๆนี่โอ้แซ่บ
พี่เบิ่งแน่โคโลเคลีอยู่
ทั้งอื่นเป็นคือกันบ่พี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ มันสิยั่งล่ะเขานี่ กันแม่น คิดอยากต้มนี่ก็ ข้าวเดียวครับ ลงมาทงโลด ในสองแต้มพี่น้อง ปลาห่างๆแน่มื้อนี้ ไปลุ้นน้ำกันครับผม
ลุกลุกลุกอุ้ยเหลืองอุ้ยอุ้ย
โอ้ยดุกพี่น้อง ดุกดุก โอ้ ดุกครับผม
เอาเอาเอา
เอาขึ้นมาพ่อ โอ้ นี่ ปลาถูกปลาดุกตัวนี้พี่น้อง
ไม่เนาะเอาออกมาสวดฐาน เนื้ออุ้ยหุยเลย ดีดีป่ะ
ดีดีอยู่ เอาไฟออกเด้อ นี่พี่น้อง คือจับยากแท้ ปลาดุกตัวนี้
หัว
ยังคือเป็นแนวนั้น
หัวกลม
อู้ยเหลืองอุ้ยเลยพี่น้อง ดุกหน้านะครับ ตัวนี้ยังถือว่าหักเงียงได้พี่น้อง แนมเห็นมันแต่ไกลๆนะครับ
อ๋อตีตีไว้
ติดตีเอาเก็บ ครับ โอ้ เดียนตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งพี่น้อง
ยามเบ็ดจนสิแล้ว
เบ็ดไก่สิเบิดแล้วล่ะ
ไปลงปลาเลียนแม่ติ
เนาะ
<laughs>
น้องปลาเดียน หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เป็นร่องเป็นนั่นมาเลยแหมเป็นฟองมาเลยแหม
กา เอียนตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งกับ อันนี้
เรื่องมองนี่ไหม คือยังคือฟ้อง
ห้อยมันแลน
อืม
จนเปลี่ยนเบิด นี่พี่น้องอันนี้ กำไร <laughs> ค่ายางพี่น้อง พอได้กามมันไปจีแล้วโตมันกะเอาไปดองเนาะพอ ดองพอได้ใส่ตำบักหุ่งพี่น้องบู๊ยเบิ่งกามไหม ไปเดี๋ยวกลับไปเถียงครับบัดนี้ ปาดพี่น้อง
ก็ย้อนแม่มันสวบ เดี๋ยวถอนหนีก่อนดัง
โพดคักแน่แท้
เดี๋ยวแม่มันสิมากิน
เอาออกเด้อเบ็ดแม่นสิมากิน
เอาเบ็ดออกก่อน
พี่น้องเอ้ยจะว่าจักโตนี่ในนี่
ก็ย้อนมันแล่น คือหมูใหญ่ค่ะ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งติล่ะพุด เป็นเวิ้งบักใหญ่เลย
เอาเบ็ดหนีเลยแม่มันสิกิน
เป็นปลาคอนะครับนี่ ปลาลูกคอกปลาคอ
ก็ย้อนมันสวบ
ยังแดงๆอยู่ครับ
บ่ขาดจักเทื่อเลยงานนี้
เนาะปลาลูกคอกบ่ขาดเด้แต่ว่า มาใส่เบ็ดนี่บ่ค่อยถูกพี่น้องต้อง ต้องเปลี่ยนแผนบ่ สูบน้ำออกเลยบ่วะ
ถูกจั่งได้ลูกมันเดือนแต่แม่มันเนี่ยก็ยังย้ายเบ็ดหนีอยู่จ้ะแม่มันกิน
ใหญ่เบ็ดนี้อันปลาลูกคอกพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปดังไฟจี้กับปูแสบๆอยู่เถียงครับบาดนี้ เอาพี่น้องถืออีกแล้ว ผมว่าสิมากู้เบ็ดครับ ว่าสิมากู้เบ็ดไปใส่อยู่ข้างเถียงพี่น้องเสียงมันสวบคือจังคือแห้ง ปลาคอรุ่น ใส่งามๆครับปลาคอไม้ใส่งามๆพี่น้อง เอาขออนุญาตเก็บครับผม กู้เบ็ดไปนำ เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาคอรุ่นเก่า ปั๊บโอ้โห กู้ ถืออีกแล้ว ตัวบ่ใหญ่ดอก ไก่รุดเลยพี่น้อง โอ้ยหน่อยเดียว เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม พยายามเบิ่งอีกก่อนพี่น้องจัก รอบ มาท่าได้มาเติมกันครับผม เล่มไปเรื่อยๆแล้วครับ
โอ้ย
พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง หาอยู่หากินแบบอีหลีเลยล่ะ บางรอบก็หมานบางรอบก็ บ่หมานครับผม
ส่วนมากสิบ่หมาน
ส่วนมากก็สิบ่หมานเนาะพ่อ <laughs> มือหมานมือบ่ล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องเบ็ดหมู เบ็ดหมูเขาบ่ติง อยู่อยู่วะ
คิดว่า
เอา
เห็นขาวๆแวบๆ
เฮ็ดให้รุ่นแฮง
เอ้า
อุ้ย
อุ้ยงู
โอ้งูพี่น้อง ปาด พอไฟออกมึง อุ้ย
โอ้ยเพราะว่ามันดึงไปคักเลย
งูตะเตียพี่น้อง มันติดเบ็ดบ่
ติด
เอามันกินแนวใดคือติดแต่เบ็ด มึงพี่น้อง
นั่นเด้
ไฟออกมึง พูดนะ อุ้ย สอดเด็ดเลยครับผม
ปลาก็บ่ออกงูก็บ่ออก
<laughs> ก็ว่าอยู่มันคืออันนี้คักแน่แท้ เอา เอา
เอาเกาะติล่ะ สิได้ดึง มาทางพี่
โอ้ยยาวอาดลาดเลย
โอ้โอ้เลยเอาปลากัน
ใส่ พี่น้อง โอ้ยบ่แม่นปลาค่อใหญ่ อืม
ให้มันเกี่ยวกัน มันเกี่ยวกัน
ปาดคือตัวใหญ่แท้ตัวนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ หึ
มึงเหยียบหางไว้
บ้าบ่ <laughs> เหยียบหางไว้ว่าซั้น <laughs>
เออมันขดเกี่ยวเอาหยังกันก็ดึงขาดกัน
พี่น้อง
โอ้ยมันของคักของแน่บ่ขาดดิ
เบ็ดนั่นแหล้วสิขาด
เป็นที่ไหนมันถือคักถือแน่
ปาดติโถ่พี่น้อง
เห็นขาวๆว่ามัน ปลาคอที่สันดึก
เอาไปนำบ่ พุ่นลากไปเลยพี่น้องบาดนี้หูย ไป ไป เอา จั่งใดน้อ <laughs> สิจับก็บ่กล้าจับเด้อนี่ แต่เห็นช่องอันนั้นเพิ่น จับขึ้นมาเบิ่งเลยพี่น้อง
แล้วบ่
ช่องอันนางรองพอได้เล่มพี่น้องเพิ่นจับขึ้นมาอู้ตัวบักใหญ่ ปาดเอา
ถูบ่
มันสิตายแล้วเด้อนี่
บ่ตาย
มันเป็นแนวนี่บ่งูอันนี้ นั่นขาดแล้ว
อืมไปละ
พุ่นพี่น้อง ปาด
อ้าปากไปเลยเบ็ด <laughs>
เบ็ดคาบปากไปเลย
เอา
คุณน่ะ เอาอีกแล้วพี่น้อง เก็บสะสมไปเรื่อยๆ
กำ กำแตกเบ็ดบ่ติงเด้โอ้ย
โอ้ย
เครื่องหนึ่งปนเครื่องหนึ่งแปะสะ
<laughs> แบ่งครึ่งบ่
อืม ตัวใหญ่อะไรมันสิกินบ่เบิด
เอาเก็บครับผม
เอาเก็บ
เอาพี่น้อง เอามาอีกแล้วแต้มหนึ่งโอ้ยนาน
อุ๊บอับอุ้ยตัวนี้งามเลย
รุ่นงามๆครับผมโอ้ รุ่นนี้งามกว่าหมู่เนาะ นี่พี่น้อง เอาหลุด
เอาหลุดแล้ว
<laughs> หลุดพอดี
บ่ได้เบิ่งดอก
เอา
เอาเข้าเลย
เก็บครับผม เอาอีกแล้วพี่น้อง
อิหยังล่ะขาวๆ
อ่านหมานแล้วครับผม
อืม
นี่สะสมไปเรื่อย
ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ
โห
กินบักเลิกเลย
กินเลิกว่าตัวนี้
เอาเกือบหลุด
เอาเกือบหลุด <laughs> มันไข่ออกมาเกือบหลุดพี่น้อง
เอาใช่
โอ้ย ใส่ครับ เก็บครับผม
ตัวบักใหญ่
สองหลังซ้อนเลยพี่น้อง
สองหลังซ้อนมีแต่ตัวบักใหญ่
โอ้
ใส่บิ๊กๆเลย
ใส่บิ๊กบิ๊กพี่น้อง โอ้ยมาหมองนี้นี่จะใส่เดียวเนาะ
หาที่ไหนได้
ปลาคอ สิบโตนี่ บ่ทันถึงครึ่งโลหรอกพี่น้อง สิบโตนะ
นี่ใส่เขาบ่เอาตัวนี้
<laughs> เอา
แต่ของเก็บเรียบ
พอได้ปนครับผม พี่น้องหลายแต้มอยู่หักพอได้ปน
คลิปตัวหมกตัว ขึ้น
สรุปแล้วพี่น้อง คืนนี้ ประมาณนี้แหละครับ ได้หลายโตอยู่พี่น้องแต่ว่าโตบ่ใหญ่นะครับ รวมกันก็สิได้ประมาณโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ถึงปลาไหลแต่ว่าปลาดุกนี่ได้โตงามๆอยู่ครับ ปลาคอนี่ปลาคอไม้ใส่งามๆแล้วพี่น้อง รุ่นน้อยแต่ว่ารุ่นน้อยหลายโตนะครับ เดี๋ยวมาพบพ้อกันมื้ออื่นเช้านะครับ มากู้เบ็ดครับผม มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้สิได้หลายบ่มื้ออื่นเช้า สิพอได้อยู่ได้กินบ่ครับ ไปครับ มาพบพ้อกันยามเช้าครับผมบาดนี้ มากู้เบ็ดพี่น้อง เบิ่งน้ำนี่ก็บกลงอีกนะครับ เมื่อคืนนี่ก็กู้ไปหลังหนึ่ง น้ำมันเขินหลาย น้ำบกพี่น้อง เอา เมื่อคืนนี้ถืองูอยู่นี่นะพี่น้อง ว่าแม่นปลาคอใหญ่แต่แท้แม่นงู ยาวอาดลาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลุ้นนำกันนะครับว่า สิเป็นจั่งใดเช้านี้พี่น้อง สิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่นะครับ ไปลุ้นนำกันครับผม เอา พี่น้องเหลือตัวใหญ่มาเมื่อคืนนี่ละสิบกว่าหลังครับผม สิเป็นจั่งใด แต่ว่าปลาสวบดีแห้งเด้อพี่น้องอยู่นี่ เขาน้ำหน่อยๆครับผม เหยื่อปลาหมึกเป็นจั่งใดพอแดดดีๆไหม น้องปลาบ่ค่อยเข้าฝั่งพี่น้อง สวบทั้งกลางอุ้ย บุบะบุบะว่าแม่น้ำเดือด แต่บ่กินเบ็ดครับ ส่องโตก็เห็นนะพี่น้องเมื่อคืน ส่องเห็นฮอดโต มาใส่เบ็ดลงก็บ่ค่อยกิน เอาอุ้ยนั่นพี่น้อง
นั่นเอา จะกินยังไงกินดิ
หลังต่อไป เสียงดินคืออันปลาเข็งแต่
กวน ตีหัวพี่เด้อ
โมเมนหัวกดึงเบ็ดบ่ เอา
นั่นได้ อุ้ย กำแตก
ปาดพี่น้อง
กำแตก
อุ้ยสวบปะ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 เมื่อคืนนี้ พอแต่รุ่นนี้ครับผม รุ่นมัน ขึ้นมาสวมนี่คือบ่เห็นว่ะ
ก็รุ่นนี้ล่ะ
รุ่นนี้บ่น้ำมันหน่อย
แต่มันหน่อย
เอาเก็บครับผม
อ่ะเก็บ ยังมีหน่อยกว่านี้
เบ็ดยังเหลืออีกครับผม
ตัวมันตัวใหญ่ อุ้ยแรงเพื่อ
ผุ่นปลามาเหรียญน้ำน้ำไหลครับผม
พูดอะเป็นเตี้ย แรง
โอ้ย น้ำเป็นขื่นไปเลย
ลูกคอก
ลูกคอกก็มีเลยเนาะอยู่นี่
คืนนอนอยู่
แม่นบ่มาทางผีดอก
ไอ้ที่อยู่ตรงกลาง
เอาคือบ่เอาเบ็ด
ไปเอา ต้นถือ
จัก คือตึงๆ
นี่
โอ้ย
ถืองาน
ถือกหญ้า ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ทั้งทั้งหนาอู้ <laughs> นี่รุ่นยอดฮิตพี่น้อง มาตรฐานเลยนี่
โอ้มันขึ้นกระถือแค่แล้ว
ถึก
โอ้ย
ถึกสองตัวเลยเนาะหลังนี่ อ่านพี่น้องบ่ได้ต้มครับผม นี่ล่ะ
อุ้ย
หากินอีหลีแหละพี่น้อง บ่มีการจัดสากได้ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ หากินคือเก่า
ถึง
หากินแบบอีหลีเลยแหละตัวนี้
ถึงมองก็ได้หลาย
แม่นถือมองก็ได้หลายพี่น้อง เสียงมันดิ่นอยู่ทั้งผุ่นนี่ป่ะ
เออ
เบ็ดเฮาอยู่ทั้งผุ่นล่ะคือจัง คิดว่าพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับ ว่า สิแม่นอีหลีบ่ กูเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ถือกจ้อยว่าแม่นเสียงอันปลาในเบ็ดครับผม เบ็ดมาเป็นหาบ ก็ได้หาบเมื่อคือเก่าพี่น้องเบ็ด <laughs>
ไม่ใช่ประมาณเจ็ดสิบหลัง
เจ็ดสิบหลังเนาะ
ก็ถึงแล้ว
มองมีปลาเจ็ดสิบหลังนี่มันกะโอ้ สุดยอดเด้พี่น้อง ก็แล้วแต่มองแล้วแต่พื้นที่คือกันนะครับเฮาลงถือหมองมันกะหมาน ลงบ่ถือหมองก็พอได้อยู่ได้กิน นะครับ คลิปนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง พอได้ป่นเนาะพ่อ พอได้ป่น เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ